วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับโรคไตวายเฉียบพลัน จะมาดูพร้อมๆกันนะคะว่าจะมีอาการอะไรบ้างที่แสดงออกมาแล้วทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีความเสี่ยงสำหรับโรคไตวายเฉียบพลันแล้วนะ โรคนี้อันตรายขนาดไหน แล้วจะมีข้อปฏิบัติเพื่อที่จะทำให้เราห่างไกลจากโรคนี้ได้อย่างไรบ้าง ลองไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
ก็โรคไตนะคะหลักๆก็คือเราหมายความถึงการที่ไตมีการทำงานที่แย่ลงกว่าปกตินะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการทำงานที่แย่ลงเราก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันนะคะอันดับแรกก็คือเรื่องของไตวายเฉียบพลันนะคะก็คือการที่ไตสูญเสียการทำงานหรือว่าการทำงานของไตเนี่ยลดลงในระยะเวลาที่รวดเร็วนะคะอย่างเช่นระยะเวลาเป็นชั่วโมงหรือเป็นวันนะคะอันดับที่2ก็คือเรื่องของไตวายเรื้อรังหรือว่าไตเสื่อมเรื้อรังนะคะอันนี้ก็คือผู้ป่วยเนี่ยมีการทำงานของไตที่ลดลงในระยะเวลาที่ยาวนานนะคะโดยเฉพาะนานกว่า3เดือนนะคะก็คือถ้าเรามาตรวจคนไข้เนี่ยมีการเช็คเลือดเช็คการทำงานของไตนะคะก็คือพบว่าการทำงานของไตเนี่ยลดลงผิดปกติเป็นระยะเวลานานเกินกว่า3เดือนหรือว่ามีการ ตรวจพบเจอเรื่องของการทำงานของไตอย่างอื่นที่ผิดปกติอย่างเช่นปัสสาวะผิดปกติมีเม็ดเลือดแดงมีโปรตีนรั่วนะคะเป็นระยะเวลาเกินกว่า3เดือนอันนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นโรคไตเรื้อรังหรือว่าโรคไตเสื่อมเรื้อรังค่ะ ความอันตรายก็มีแตกต่างกันนะคะถ้าพูดถึงกรณีไตวายเฉียบพลันก็มักจะเกิดจากสาเหตุที่อันตรายกว่านะคะเนื่องจากว่าเดิมไตผู้ป่วยเนี่ยดีมาตลอดนะคะแล้วก็อาจจะมีสาเหตุบางอย่างมียาบางอย่างมาทำลายไตนะคะหรือว่ามีการติดเชื้อรุนแรงผู้ป่วยมีภาวะช็อกมีเลือดไปเลี้ยงไตน้อยลงนะคะอันนี้ก็จะทำให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้นะคะเราก็ต้องให้การรักษาไปตามสาเหตุนะคะซึ่งถ้า บางอย่างกรณีถ้าสาเหตุมันรุนแรงมากผู้ป่วยก็อาจจะมีอันตรายถึงขั้นว่าอาจจะถึงแก่ชีวิตได้นะคะหรือว่าถ้า สาเหตุยังดำเนินต่อไปแล้วก็ไตยังไม่ฟื้นเราก็อาจจะต้องทำการรักษาด้วยการบำบัดทดแทนไตนะคะซึ่งก็จะแตกต่างกับในผู้ป่วยที่เป็นไตเสื่อมเรื้อรังนะคะผู้ป่วยไตเสื่อมเรื้อรังในระยะแรกๆเองมักจะไม่ทราบไม่มีอาการใดๆซะด้วยซ้ำอาจจะมาเจอจากการตรวจเช็คสุขภาพนะคะแล้วก็ถ้าเรารักษาได้อย่างทันท่วงทีเราพยายามชะลอการเสื่อมของไตไปเรื่อยๆผู้ป่วยก็อาจจะมีชีวิตได้อย่าง ปกตินะคะแล้วก็ผู้ป่วยส่วนหนึ่งการทำงานของไตอาจจะแย่ลงแย่ลงจนกระทั่งเข้าสู่ระยะที่ พูดว่าไตทำงานไม่ได้ก็จะเข้าสู่ระยะการบำบัดทดแทนไตในระยะหลังๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าพูดว่ากรณีอันไหนรุนแรงกว่าก็น่าจะเป็นเรื่องของไตวายเฉียบพลันนะคะเพราะว่าทุกอย่างเข้ามาทำลายไตอย่างเฉียบพลันแล้วก็อาจจะทำให้เกิดภาวะอันตรายได้มากกว่าไตวายเรื้อรังนะคะ พูดถึงสาเหตุก่อนนะคะ เนื่องจากว่าสาเหตุของไตวายเฉียบพลันเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุ ซึ่งก็จะส่งผลต่อเรื่องของอายุแล้วก็เพศของผู้ป่วยตามมานะคะ หลักๆของสาเหตุของไตวายเฉียบพลันเนี่ยเราแบ่งออกเป็น 3 สาเหตุด้วยกันนะคะ อันดับแรกเลยก็คือการที่ไตเนี่ยได้รับเลือดมาเลี้ยงน้อยลงนะคะ โดยผู้ป่วยอาจจะมีความผิดปกติในเรื่องของระบบหมุนเวียนโลหิตนะคะ อย่างเช่นผู้ป่วยมีปัญหาเรื่องของการติดเชื้อรุนแรงนะคะ มีภาวะขาดเลือดรุนแรง ขาดสารน้ำรุนแรง ทำให้เกิดภาวะความดันโลหิตต่ำ หรือว่าภาวะช็อกนะคะ ก็จะทำให้เกิดไตวายเฉียบพลันได้นะคะ หรือว่าการที่ผู้ป่วยมีภาวะหัวใจวายนะคะ ก็จะทำให้ไตขาดเลือดไปเลี้ยง ก็เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้นะคะ ส่วนสาเหตุข้อที่ 2 ก็คือการที่ผู้ป่วยได้รับ ยาหรือว่าสารพิษต่างๆ ที่ทำลายตัวไตโดยตรงนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ยาฆ่าเชื้อบางชนิดนะคะ หรือว่ายาสมุนไพรบางตัวนะคะ รวมไปถึงตัวไตเองอาจจะมีเรื่องของการอักเสบ มีหลอดเลือดฝอยที่ไตอักเสบ มีเนื้อเยื่อไตอักเสบ ก็จะทำให้เกิดการเกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้นะคะ ส่วนสาเหตุข้อที่ 3 สาเหตุก็คือเกิดจากการที่มีการอุดกั้นของทางเดินปัสสาวะนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดในผู้ป่วยที่มีนิ่วในทางเดินปัสสาวะ หรือว่ามีต่อมลูกหมากโตนะคะ ก็จะทำให้ปัสสาวะเนี่ยไม่สามารถขับออกมาได้ แล้วก็เกิดการมีไตวายเฉียบพลันได้นะคะ ดังนั้นก็จะเห็นว่าสาเหตุของไตวายเฉียบพลันเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะตอบว่า เราจะพบได้ในอายุหรือเพศไหนบ้าง ก็จะพบว่าเกิดได้ในทุกเพศทุกวัยนะคะ แต่ว่าเราอาจจะพบได้บ่อยในผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวเดิมนะคะ อย่างเช่นมีไตเสื่อมอยู่เดิม หรือว่ามีเรื่องของนิ่ว หรือว่าต่อมลูกหมากโตอยู่เดิมนะคะ หรือว่าผู้ป่วยกลุ่มที่อาจจะ มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวาน ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดี มีความเสี่ยงต่อการที่จะติดเชื้อรุนแรงพวกนี้ค่ะ ก็จะทำให้มีความเสี่ยงในการที่จะเกิดไตวายเฉียบพลันได้มากกว่าคนที่สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ สัญญาณอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องของปัสสาวะผิดปกตินะคะ โดยเฉพาะปัสสาวะที่ออกน้อยลงนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าน้อยกว่า 400 ซีซีต่อวันเนี่ย ก็จะค่อนข้างชัดเจนว่าการทำงานของไตผิดปกตินะคะ ต่อมาก็จะเป็นอาการที่เกิดจากการที่ไตทำงานได้น้อยลงนะคะ อย่างเช่นมีของเสียข้างในร่างกาย ก็จะทำให้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารได้นะคะ หรือว่าการที่มี ปัสสาวะออกน้อยลงทำให้มีการคั่งของน้ำในร่างกาย ก็จะเกิดอาการขาบวม มีเรื่องของเหนื่อยนอนราบไม่ได้จากภาวะน้ำท่วมปอดนะคะ ก็ควรจะรีบอย่างทันทีนะคะ เนื่องจากว่า 1 เดิมเนี่ยไตที่เคยทำงานดีๆมา ถ้าเรามีสัญญาณเตือนอย่างที่บอกมาแล้ว ก็อาจจะมีภาวะไตวายเฉียบพลันได้ ซึ่งสิ่งที่สำคัญคือ ถ้าเราหาสาเหตุและทำการแก้ไขสาเหตุรักษาได้อย่างทันท่วงที ผู้ป่วยส่วนหนึ่งการทำงานของไตเนี่ยสามารถกลับมาทำงานได้อย่างปกติได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการผิดปกติควรจะรีบมาพบแพทย์ค่ะ หลักๆการรักษาไตวายเฉียบพลันแบ่งออกได้เป็น 3 วิธีนะคะ อันดับหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องพยายามหาสาเหตุนะคะ แล้วก็รักษาสาเหตุนะคะ อย่างเช่นถ้าผู้ป่วยมีเรื่องของภาวะช็อกความดันโลหิตต่ำนะคะ เราก็ต้องพยายามให้ยารักษาเรื่องของความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ถ้ามีการขาดน้ำขาดเลือดก็มีการให้สารน้ำให้เลือดนะคะ หรือว่าถ้าผู้ป่วยได้รับยาที่มีผลต่อไตเราก็ควรจะหยุดยานะคะ เพราะว่าอย่างที่กล่าวมาแล้ว ถ้าเรารักษาสาเหตุได้ทัน การทำงานของไต การทำงานของไตของผู้ป่วยก็จะกลับมาปกติได้นะคะ สำหรับการรักษาที่ 2 ก็คือพยายามรักษาประคับประคองนะคะ แล้วก็ให้ยาเพื่อรักษาภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากไตวายเฉียบพลันนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าผู้ป่วยมีเรื่องของน้ำคั่งในร่างกาย เราก็จะให้ยาขับปัสสาวะนะคะ หรือว่าถ้ามีการที่เกลือแร่ผิดปกติในร่างกายนะคะ เราก็จะมีการให้ยาขับเกลือแร่นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็พยายามให้สารอาหารให้พลังงานแก่ผู้ป่วยให้เพียงพอนะคะ สำหรับการรักษาที่ 3 คือการรักษาสุดท้ายก็คือการรักษาแบบ บำบัดทดแทนไตนะคะ เราจะใช้การรักษานี้ก็ต่อเมื่อเราให้ยาแล้วผู้ป่วยยังไม่ตอบสนองนะคะ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น 2 ทางหลักๆนะคะ ก็คือการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะคะ แล้วก็การล้างไตทางช่องท้องนะคะ ซึ่งการรักษาด้วยการบำบัดทดแทนไตเนี่ยเราก็จะรักษาในช่วงเวลาที่ ประคับประคองให้ผู้ป่วยรอให้ผู้ป่วยในระหว่างที่รอไตฟื้นนะคะ เมื่อการทำงานของไตของผู้ป่วยดีขึ้นนะคะ ปัสสาวะเริ่มออก เกลือแร่เริ่มปกติ เราก็จะสามารถหยุดให้การรักษาด้วยการบำบัดทดแทนไตได้นะคะ มีค่ะ แน่นอนค่ะ ถ้าเรารักษาได้อย่างทันท่วงทีนะคะ รักษาสาเหตุหยุดสาเหตุได้นะคะ การทำงานของไตเนื่องจากว่าไตเดิมของผู้ป่วยดีนะคะ เพราะฉะนั้นไตเราก็จะสามารถฟื้นกลับมา เป็นปกติได้ค่ะ ก็อันดับแรกนะคะก็คือรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ เพื่อป้องกันภาวะขาดน้ำนะคะ อย่างน้อยก็คือ 6-8 แก้วต่อวันนะคะ ข้อ 2 ก็คือพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่จะมามีผลกระทบต่อการทำงานของไตนะคะ ก็คือหลีกเลี่ยงยาบางตัวที่อาจจะทำลายไตนะคะ ยาสมุนไพรบางตัวนะคะ ข้อ 3 ก็คือหมั่นเช็ค ความผิดปกติเช็คสุขภาพของตัวเองนะคะ ตรวจร่างกายอย่างเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็รักษาเรื่องของ ความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ระดับน้ำตาลระดับไขมันในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ค่ะสำหรับภาวะไตวายเฉียบพลันนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือการป้องกันไม่ให้เกิดภาวะนี้นะคะจากสาเหตุเราก็จะพบว่าบางส่วนเนี่ย สาเหตุของไตวายเฉียบพลันเนี่ยเราสามารถป้องกันได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราหลีกเลี่ยงสาเหตุเราก็จะมีการทำงานของไตที่ดีนะคะเพราะว่าเนื่องจากเรื่องของภาวะไตวายเฉียบพลันเนี่ยส่วนหนึ่งผู้ป่วยสามารถ กลับไปเป็นปกติได้แต่ก็ต้องบอกว่ามีส่วนหนึ่งเหมือนกันที่การทำงานของไตอาจจะแย่ลงนะคะแล้วก็อาจจะไม่กลับมาเป็นปกติก็คือผู้ป่วยจะเข้าสู่โรคไตเรื้อรังตามมานะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันไม่ให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันนะคะแล้วก็อันดับที่2ก็คือพยายามตรวจร่างกายรักษาสุขภาพให้สม่ำเสมอนะคะออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะคะแล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะแล้วก็ข้อ3ก็คือหมั่นสังเกตความผิดปกติของตัวเองนะคะถ้ามีความผิดปกติมีเรื่องของการบวมปัสสาวะออกน้อยลงก็ให้รีบมาพบแพทย์นะคะ ข้อสุดท้ายก็คือพยายาม ไม่ซื้อยาทานเองนะคะ หรือว่าถ้ามีความสงสัยก็อาจจะปรึกษาแพทย์ว่ายาตัวนี้มีผลกระทบต่อไตหรือเปล่านะคะก่อนที่จะทานยานะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดไตวายเฉียบพลันค่ะ